วันนี้เราจะมาแปลเพลง Spark Again ของ Aimer เป็นเวอร์ชันอนิเมะซึ่งเป็นเพลงเปิดของอนิเมะเรื่อง NN no Shobotai ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ช่วงนี้มีเพลงเพลงหนึ่งที่ผมฟังวนเวียนอยู่ แล้วก็เปิด YouTube กดปุ่มลูปรัวๆเลยก็คือเพลง Spark Again ของ Aimer ครับ เป็นเพลงประกอบอนิเมะเรื่อง NN no Shobotai หรือว่าชื่อภาษา Thai ว่าหน่วยผจญคนไฟลุก เพราะว่าผมชอบดนตรีแล้วก็เสียงร้องของเพลงนี้มากๆเลย แต่เนื้อร้องนั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็เลยอยากทำความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็หยิบยกเพลงนี้มาแปลครับ เนื้อเพลงในวันนี้ก็เป็นเวอร์ชันอนิเมะก็จะสั้นๆ ไม่ยาวมากครับ ผมก็ลองหาคอมเมนต์ของเพลงนี้โดย Aimer เขาได้กล่าวไว้ว่า รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้รับผิดชอบทำเพลงเปิดของ NN no Shobotai เพลง Spark Again เนี่ยดิฉันก็ใส่ความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้ แล้วก็มีการใส่พลังงานที่เหมือนกับเปลวเพลิงในเรื่องนี้ เพื่อทำให้เพลงนี้มีความเหมาะสมกับเนื้อเรื่อง ฉันก็จะดีใจมากเลยนะคะ ถ้าเพลงนี้เนี่ยช่วยให้คุณรู้สึกได้ถึง voltage ของอนิเมะเรื่องนี้ และทุกๆ ครั้งที่คุณได้ยินเพลงนี้ หัวใจของคุณก็จะเต้นแรงทุกครั้งเหมือนกำลังเผาไหม้เลยล่ะค่ะ แหม่แต่เพลงนี้ก็จังหวะเร่าร้อนแล้วก็ฟังแล้วรู้สึกมีพลังงานมากขึ้นจริงๆครับ ไม่แน่ใจว่าที่ Thai สามารถฟังได้หรือเปล่านะครับ ถ้าฟังได้ก็ลองกดลิงก์เข้าไปใน YouTube ดูครับ ก็จะมีเพลงนี้เป็น MV เปิดแบบไม่มีเครดิตให้ดูอยู่ครับ ส่วนตัวอนิเมะในวิดีโอนี้ก็ทำได้เท่สุดๆ ไปเลยถึงขั้นที่ Aimer มาคอมเมนต์เองใน YouTube เลยว่า OP movie めちゃくちゃにかっこよかったありがとうございます Aimer แปลว่า Movie OP เท่มากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Aimer ค่ะ แล้วเนื้อร้องในวันนี้เราก็ได้มาจากเว็บ lyrical-nonsense.com ครับ เอาละเรามาเริ่มกันเลย ท่อนแรกครับなくしたものばかり残したこの火種はなくしたものばかりก็คือทุกสิ่งทุกอย่างสูญหายไปหมดเลย残したこの火種はเหลือเพียงถ่านที่กำลังจะมอดอยู่ แล้วเขากำลังจะทำอะไรกับถ่านนี้เรามาฟังท่อนถัดไปก็คือฮานาซาไนฮานาซาไนการะซุตโตฮานาซาไนฮานาซาไนการะก็คือฉันจะไม่ปล่อยมันไปเด็ดขาดไม่ปล่อยไม่ปล่อย แล้วก็ซุตโตก็คือตลอดไปครับ นั่นก็คือเขาจะไม่ปล่อยถ่านที่กำลังจะมอดอยู่เนี่ยไปเด็ดขาดเลย เพราะอาจจะเป็นความหวังสุดท้ายหรืออะไรบางอย่าง ท่อนต่อไปครับ曖昧物語世界なんてなくたって曖昧物語ก็คือเรื่องเล่าหรือนิทานที่ไม่ชัดเจนมีความคลุมเครืออยู่世界なんてなくたってก็คือ ไม่มีเรื่องที่ถูกต้องเอาซะเลย คือเรื่องต่างๆที่ได้ยินได้ฟังมาเนี่ยไม่เห็นจะมีเรื่องไหนที่มันเป็นจริงสักเรื่องเลย ท่อนต่อไปฟุมิดาสึโยนินาเรตาระ ฟุมิดาสึก็คือก้าวออกเดินครับฟุมิดาสึโยนินาเรตาระก็คือถ้าหากคุณสามารถก้าวเดินออกมาได้ ท่อนนี้ก็เหมือนกับว่า ได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วเหมือนกับว่ากำลังจะสูญเสีย สิ่งต่างๆไปเหลือเพียงความหวังเพียงนิดเดียวก็เลยต้องออกตามหา อะไรบางอย่างเพื่อมาเติมเต็มความหวังก็เหมือนกับเนื้อเรื่องในอนิเมะครับก็คือพวกตัวเอกชินระเนี่ยเขาออกเดินทางไปเพื่อตามหาความจริงเกี่ยวกับอะไรบางอย่างในเรื่องนั่นเอง ท่อนต่อไป どうかしてるって言うけどどうにかしてあげるよどうかしてるก็คือกำลังทำอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นどうかしてるって言うけどก็คือถึงจะพูดว่ากำลังทำอะไรบางอย่างどうにかしてあげるよฉันก็จะช่วยทำอะไรให้สักอย่างแหละ ท่อนต่อไปどうなったらいいかさえわからなくなるけどท่อนนี้ก็คือถึงแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจเลยว่าผลลัพธ์ที่จะออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วจะเป็นยังไงต่อต้องมาดูต่อไป 夢がその隣で覚悟を決めたなら夢がその隣でก็คือความฝันน่ะจะอยู่ข้างๆตรงนั้นแหละ ถ้า覚悟を決めたならถ้าหากเธอเตรียมใจเอาไว้แล้วคำว่าคาคุโกะเนี่ยมักจะได้ยินบ่อยๆเวลาแบบตัวละครกำลังจะออกเดินทางไปที่ที่อันตรายเนี่ยเขาก็จะถามว่าคาคุโกะกะอีคาคุโกะกะเดคิตะแปลว่าแบบเตรียมใจไว้แล้วยังอะไรอย่างนี้ คาคุโกะก็คือการเตรียมใจไว้นั่นเองครับ ท่อนต่อไป อุตงาโมโนนันเตนานิโมนากุนารุการะ อุตงาเราเคยเรียนไปแล้วว่าแปลว่าสงสัยครับคำนี้อุตงาโมโนนันเตนานิโมนากุนารุการะ แปลว่าเพราะว่าเธอน่ะจะไม่มีอะไรที่ต้องสงสัยอีกแล้วล่ะ แปลโดยรวมท่อนนี้ก็คือ ถ้าบอกว่ากำลังจะทำอะไรสักอย่างแล้วฉันจะช่วยทำอะไรสักอย่างฉันก็จะช่วยนะถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้อะไรเลยก็ตามเนี่ย แล้วแต่ว่าถ้าเธอเนี่ยมีความฝันแล้วเธอเตรียมใจเอาไว้แล้วเนี่ยเธอก็ไม่ต้องสงสัยอะไรอีกแล้วล่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงก็แค่ลงมือทำถูกไหมครับ ท่อนต่อไปท่อนนี้ก็จะจังหวะก็จะเร็วขึ้นเอมี่ก็ร้องได้อย่าง สุดยอดมากท่อนนี้ เลยร้องว่า 火花散って火蓋切って白が黒の灰に変えるまでฮิบานะชิเตะฮิบานะเนี่ยแปลว่าประกายไฟครับตรงข้าม ถ้าเห็นว่าคันจิจะตรงข้ามกับฮานาบิที่แปลว่าดอกไม้ไฟนะเมื่อกี้ก็ตอนแปลก็แบบอ่านผิดเป็นฮานาบิแล้วก็อ่ะคันจิมันไม่ใช่มันเป็นฮิบานะก็คือประกายไฟครับ ฮิบานะชิเตะเนี่ยก็คือมาจากคำว่าฮิบานะกะจิรุ ฮิบานะกะจิรุแปลว่าประกายไฟเนี่ยแตกกระจาย ส่วนคำว่าฮิบุตะคิเตะฮิบุตะเนี่ยแปลว่าปากกระบอกปืนครับ แล้วปากกระบอกปืนกะคิรุก็คือปากกระบอกปืนมันถูกตัดไป แปลว่าอะไรก็แปลว่ายิงปืนนั่นเองครับและความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างให้ลองนึกถึงเวลาดูการ์ตูนแล้วมีฉากกีฬาสีในการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับเวลาเขาจะเริ่มวิ่งเขาก็จะยิงปืนปั้งใช่ไหมแล้วทุกคนก็จะเริ่มวิ่งเพราะฉะนั้นฮิบุตะคิเตะฮิบุตะกะคิรุเนี่ยก็คือการเริ่มต้นอะไรบางอย่างนั่นเอง แล้วก็ท่อนอีกอันนึงก็คือชิโร่กะคุโรโนะไฮนิคาเอรุมาเดะ จนกว่าสีขาวจะกลายเป็นขี้เถ้าสีดำ ท่อนนี้ก็เหมือนจะบอกว่าพอเริ่มต้นอะไรบางอย่างแล้วก็จะพยายามจนกว่าจะสิ้นสุด ก็คือจากสีขาวเปลี่ยนเป็นขี้เถ้าสีดำครับ ท่อนต่อไป โทบิกิริโนะคราวนาระเทนิอิเรไตเทนิอิเรไต โทบิกิริในที่นี้แปลว่าวิเศษครับ แล้ว crown ในที่นี้ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษว่า crown ที่แปลว่ามงกุฎครับ ก็คือโทบิกิริโนะคราวนาระถ้าเป็นมงกุฎที่แสนวิเศษนั้นล่ะก็ เทนิอิเรไตเทนิอิเรไตก็คือฉันอยากจะได้ฉันอยากจะได้มันมา ท่อนนี้เหมือนจะบอกว่าถ้าเป็นชัยชนะบางอย่างแล้วล่ะก็ฉันก็อยากจะชิงชัยชนะนั้นมาให้ได้เลย ท่อนนี้เท่มาก 風を切って君の方へ一か八かゼロに変えるまで風を切ってก็คือตัดลมอ่ะงงอะสิตัดลมคืออะไรคำว่าคาเซโอคิรุเนี่ยถ้าแปลตรงๆจะแปลว่าตัดลมแต่ที่จริงมันก็คือการเคลื่อนที่สวนกับลมเหมือนเป็นการแหวกลมออกมานั่นเองก็เหมือนกับ ท่าที่ชินระตัวละครเอกในเรื่องใช้ก็คือท่าแบบ สลายอะตอมแล้วก็รวมอะตอมใหม่อุ้ย spoil ป่ะเนี่ยก็ เป็นท่าที่วิ่งสวนลมไงแล้วก็แบบพยายามจะวิ่งไปหาเธอคิมิโนโฮเอะ มุ่งไปหาเธอ ส่วนคำว่าอิจิกะบาจิเซโรนิคายรุมาเดะตรงนี้จะมีคำยากอยู่คือคำว่าอิจิกะบาจิกะ อิจิกะบาจิกะเนี่ยเป็นสำนวนครับแปลว่าพยายามต่อสู้แม้ว่าจะไม่รู้ว่าผลแพ้ชนะจะเป็นอย่างไรก็ปล่อยให้สวรรค์บัญชาไปละกัน แล้ว ゼロ変えるまで ก็คือจนกว่าจะกลายเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นท่อนนี้風を切って君の方へ一か八かゼロに変えるまでก็คือจะบินพุ่งฝ่าลมมุ่งไปหาเธอ แม้ว่าจะไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ฉันก็จะลองต่อสู้จนกว่าจะไม่ไหว หรือว่ากลายเป็นศูนย์นั่นเองครับแหมเท่มากๆเลยท่อนนี้เหมือนแบบบอกถึงนิสัยของตัวละครหลักในเรื่องมากๆ ท่อนต่อไป塞ぎ込んだクラウンなら森羅万象始まんないよ塞ぎ込んだ塞ぎ込んだมาจากคำว่า塞ぎ込むแปลว่าซึมเศร้าไม่มีกำลังใจครับ ส่วนคำว่า clown ในที่นี้ ก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ เมื่อกี้ crown ที่แปลว่ามงกุฎ แต่คราวนี้จะเป็นคำว่า clown ที่แปลว่าตัวตลกครับ แล้วก็มีคำยากอีกคำหนึ่งในที่นี้ก็คือคำว่าชินระบันโชครับ ชินระเนี่ยที่จริงมันเป็นชื่อตัวละครหลักของเรื่อง NN no Shobotai เลยใช่ไหม คำว่าชินระบันโชเนี่ยแปลว่าปรากฏการณ์ต่างๆ การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือก็คือทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจักรวาลนั่นเองครับ โดยคำว่าชินระบันโชเนี่ยมาจากสองคำรวมกันก็คือชินระใช่ไหมชินระแปลว่าป่าที่ต้นไม้เติบโตอย่างไม่สิ้นสุดเลย คือโตไปเรื่อยๆ แล้วก็แผ่ขยายไปเรื่อยๆ ส่วนคำว่าบันโชแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จับต้องได้ ชินระบันโชก็เลยแปลว่าปรากฏการณ์ต่างๆ การสร้างสรรค์ต่างๆ หรือจักรวาลนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นท่อนนี้ฟุซากิคอนดะคราวนาระชินระบันโชฮาจิมันไนโย ถ้าหากเป็นตัวตลกที่ซึมเศร้าแล้วก็จักรวาลนี้ก็ไม่มีทางเริ่มต้นขึ้นมาได้นะ เอาละมาสรุปท่อนนี้กันสักนิดนึง ตั้งแต่ตอนที่ดอกไม้ไฟประกายไฟแตกกระจายปากปืนลั่น ก็แปลว่าประมาณว่า พอเริ่มต้นอะไรสักอย่างแล้วเนี่ย เขาก็จะต่อสู้จนกว่าจะสิ้นสุด แล้วก็จะชิงชนะ มาให้ได้ แล้วก็จะพุ่ง และต่อสู้อย่างเต็มที่ไปหาเธอ ซึ่งไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง จะแพ้หรือชนะก็ไม่รู้ แต่ว่าจะสู้จนกว่าจะไม่ไหว แต่ว่าถ้ามัวแต่ซึมเศร้าแล้วก็ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นมาได้นะ ก็บอกถึงนิสัยของตัวละครหลักไปหมดเลยครับ ท่อนสุดท้ายแล้วครับ ไฮโมโคงาสึโยนะ ไอโอมิเซรุการะ ให้แปลว่าขี้เถ้าโคงาสึก็คือเผาไหม้หรือว่าไหม้ไปแล้ว ให้โมโคงาสึโยนะก็คือ เหมือนกับไฟที่เผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน ไอโอมิเซรุการะก็คือฉันน่ะจะแสดงความรัก เพราะฉะนั้นให้โมโคงาสึโยนะไอโอมิเซรุการะก็คือเพราะว่าฉันน่ะจะแสดงความรักให้เหมือนกับไฟที่เผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน แล้วท่อนสุดท้าย I just spark again ฉันจะส่องประกายอีกครั้ง ที่จริงประโยคนี้ต้องแปลจากข้างหลังก็คือ I just spark again แล้วก็กลับมาท่อนเมื่อกี้ เอาใหม่นะ ก็คือให้โมโคงาสึโยนะไอโอมิเซรุการะ I just spark again แปลได้ว่าฉันจะส่องประกายอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าฉันน่ะจะแสดงความรักให้เหมือนกับไฟที่เผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน นะเข้าใจขึ้นแล้วเนาะ เอาล่ะ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแปลเพลง Spark Again ของ Aimer ซึ่งโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าถ้าใครได้ดูอนิเมะเรื่อง NN no Shobotai เนี่ยก็จะนึกภาพตามเนื้อเพลงได้ไม่ยากเลย ถึงแม้จะไม่ได้ดู ภาพประกอบที่ตอนต้นออกมาที่มันเท่มาก <laughs> แล้วก็ในเรื่องเนี่ยในเพลงนี้ก็จะแสดงถึงการต่อสู้ของตัวเอกที่พยายามค้นหาความจริงต่างๆ พยายามช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ แม้จะไม่รู้ว่าชะตากรรมจะเป็นยังไง แต่ก็พยายามสู้อย่างเต็มที่จนกว่าจะไม่ไหว แล้วในเพลงนี้ก็มีคำศัพท์ที่เป็นชื่อตัวละครหลายตัวเลยอย่างเช่น ชินระ ที่แปลว่าป่าที่เติบโตอย่างไม่สิ้นสุด คำว่าฮิบานะ ที่แปลว่าประกายไฟ หรือมีคำว่าตัวตลก ซึ่งอาจจะหมายถึงโจ๊กเกอร์ด้วยในที่นี้ แล้วผมก็รู้สึกว่าเอเม่แต่งเพลงได้สุโกยมากๆเลยครับ เอาละเรามาดูคำศัพท์แล้วก็สำนวนที่ได้เรียนจากเพลงนี้กันสักหน่อยนะครับ ไอไมนะ ไอไมนะ ไม่ชัดเจน คลุมเครือ โมโนกาตาริ โมโนกาตาริ เรื่องเล่า นิทาน เซไก เซไก ความถูกต้อง คากุโกะ คาคุโกะ เตรียมใจ อุตังกาอุ อุตังกาอุ สงสัย ฮิบานะกาจิรุ ฮิบานะกาจิรุ ประกายไฟแตกกระจาย ฮิบุตะกะคิรุ ฮิบุตะกะคิรุ ยิงปืน การเริ่มต้นอะไรบางอย่าง โทบิกิริ โทบิกิริ วิเศษ เทนิอิเรรุ เทนิอิเรรุ ได้มา คาเซโอคิรุ คาเซโอคิรุ เคลื่อนที่สวนลม อิจิกะบาจิกะ อิจิกะบาจิกะ การพยายามต่อสู้แม้ไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไง ฟุซางิโกมุ ฟุซางิโกมุ ซึมเศร้าไม่มีกำลังใจ ชินระบันโช ชินระบันโช ปรากฏการณ์ต่างๆ การสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ หรือหมายถึงจักรวาล ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 1,151 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อก ดูเนื้อเพลงได้ด้วยเลย แล้วก็ดูคำอ่านได้ด้วยตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ แล้วอย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปฟังเพลง Spark Again ต่ออีกสักรอบสองรอบแล้วมาตะไอมาโช สวัสดีครับ